สูบน้ำด้วยปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์ครับใส่สายยางอ่อนสายอ่อน สองนิ้ว ท่อสองนิ้วนะครับ ได้แรงดันระยะ หนึ่งร้อยเมตร ครับ ท่ออ่อน ดันมาเพื่อใช้ใน เถียง ไร่นานะครับ ดูต้นทางแหล่งน้ำที่ดันมา ระยะความไกลของ สายเขาร้อยเมตร พลังงานแสงคุ้มใช้งานบ้านเราแดดดีนะครับโซนภาคอีสาน ถือว่าแดดดี มากๆครับ อันนี้เป็นน้ำผิวดินนะครับดูดน้ำผิวดิน ปั๊มห้วยโข่ง ห้วยโข่งบัตเลด อันนี้ท่อรั่ว ก็ยังมีแรงดันเหลือถึงปลายสายนะครับท่อรั่ว ดีมากๆเลย ทีมงานก็เสร็จงานแล้วขนของขึ้นรถ ช่วงนี้เป็นช่วงเทสงานส่งลูกค้าโดยทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ครับ โดย ทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ แบรนด์ตากินะครับ ดูปั๊มเรา แรงส่ง อันนี้ถอดนะครับถอดออก น้ำมันวันละสองสามร้อยไม่อยู่ ต้องเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้แหละ ครับ แรง ใช้แค่สองแผ่นนะครับ แรงน้ำดูด น้ำผิวดินนะครับหย่อนแปดเมตร ส่วนแผ่นโซลาร์เซลล์สองแผ่น เครื่องรุ่นนี้เขา เอ่อ เน้นกระแสนะครับ แรงดันต่ำ แผ่นเราก็เหมาะกันเป็นแผ่นตำหนิ แรงดันออก ประมาณสามสิบห้าโวลต์นะครับ ส่วนกระแส ออกที่ สิบสามแอมป์นะครับ ก็เหมาะสมกับปั๊มดี ตะวันค่ำคอยแล้วก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์โดย จากแบรนด์ตากินะครับ ตากิโซลาร์เซลล์ ขอบคุณมากนะครับ